สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พี่เดือนจะพามาดูต้นไม้ต้นหนึ่งเนาะเนี่ย ต้นใหญ่มากเลยนะคะ อันนี้พี่เดือนยืนใต้ต้นแล้วก็ถ่ายรูปนะคะ แต่ว่าต้นไม้ต้นนี้นะคะ ดอกเขาจะสวยค่ะ นี่นะคะ ลักษณะต้นก็จะเป็นไม้ใหญ่แล้วก็ อ่าแต่แตกกิ่งข้างๆกกต้นนะคะ เป็นแบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ ดอกของเขานะคะ เขาคือต้นสาระค่ะ นี่ค่ะ ดอกเขาจะสวยมากเลยนะคะ ดอกเขาจะอยู่ที่กกนะคะ จะแตกกิ่งก้านออกมาแบบนี้ค่ะ แตกออกมาเป็นกิ่งยาวแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วก็จะมีช่อดอกแบบนี้นะคะ นี่ อืม ดอกเขาหอมไหม พี่เดือนว่าไม่หอมเนาะ พี่เดือนไม่เห็นได้กลิ่นเลย แต่ว่าดอกเขาน่าจะมีน้ำหวานเยอะ เพราะว่าผึ้งเยอะมากเลย เนี่ยค่ะ นี่นะคะ แล้วก็พี่เดือนเนี่ยจะเห็นมีคนชอบมาเก็บดอกของเขาเนี่ย ในวันพระนะ จะเก็บมันจะเก็บดอกของเขาไปบูชาพระกัน เนี่ยค่ะ เขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ อืม ดอกเขาสวยมากเลย เห็นไหมคะ ดอกเขาจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ อืม ดอกเขาจะเป็นกิ่งยาว เป็นไม้ยืนต้นนะคะ นี่นะคะ ต้นเขาจะสูงขึ้นไปอย่างนี้เลย นี่ค่ะ แล้วลักษณะใบเนี่ย เขาจะเป็นใบแบบ เนี่ยค่ะ ใบเขาจะเป็นแบบนี้ อันนี้แตกใบอ่อนนะคะ แล้วความพิเศษของต้นเขาเนี่ย ของใบเขาเนี่ยนะคะ ก็คือพอเขาผลัดใบเนี่ย เขาจะผลัดช่วงปลายฝนต้นหนาวนะคะ แล้วเขาก็จะผลัดทั้งหมดเลยนะคะ จะทิ้งใบหมดเลย ตกหมดต้นเลยอะค่ะ แล้วก็แตกออกมาพร้อมกันหมดเลย นี่ค่ะ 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 อันนี้คือต้นสาระ ที่พี่เดือนอยากแนะนำนะคะ เผื่อใครไปเห็นตาม ตามวัดหรือว่าตามสถานที่ราชการต่างๆ ก็จะชอบปลูกกันนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นไม้ยืนต้นนะคะ ตอนนี้เขาไม่มีลูกเนาะ ถ้ามีลูกนี้พี่เดือนอยากถ่ายให้ดูมากเลย เพราะลูกเขาจะใหญ่มาก อ่า นี่ค่ะ วันนี้พี่เดือนก็มาแนะนำต้นไม้นะคะ คือต้นสาระค่ะ นี่ค่ะ ถ้ายังไงก็ฝากคลิปนี้ด้วยนะคะ ถ้าใครเห็นคลิปว่า อ่า คิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ก็ช่วยกดไลค์กดติดตามให้พี่เดือนด้วยนะคะ แล้วพี่เดือนจะหาต้นไม้แปลกๆ หรือว่าทำอะไรดีๆมาฝากอีกนะคะ ขอบคุณค่ะ